บุ๋มขอเคลียร์โดนเมาท์ทิ้งสามีดูแลลูกความจริงแม่มีแผนที่ลึกกว่านั้น เป็นคุณแม่สายสตรองสุดๆสำหรับบุ๋มปนัดดาที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้เลยว่ากำลังท้องลูกคนที่สอง น้องอเล็กซ์อยู่ซึ่งตอนนั้นคุณแม่บุ๋มยังทำงานปกติลุยน้ำท่วมช่วยผู้ประสบภัยขณะกำลังท้องอีกด้วย และคุณแม่บุ๋มก็ไม่ได้ตั้งใจจะปิดเป็นความลับเพียงแต่ไม่มีใครสังเกตเห็นนั่นเอง หลังคลอดเสร็จก็ลุยงานต่อกันเลยทีเดียวสตรองสุดๆซึ่งล่าสุดคุณแม่บุ๋มก็ขอออกมาเคลียร์ชัดๆหลังมีคนเมาว่าทิ้งให้สามีก๊อตอาทิตย์ เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวงานนี้แม่บุ๋มบอกว่ามันเป็นแผนการที่วางไว้นั่นเองโดยบอกเต็มๆว่า เขาเลี้ยงลูกเก่งมากหลายคนเมาว่าแม่ทิ้งให้พ่อเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวก็จริงค่ะเพราะอะไร เพราะเขาจะได้ไม่ต้องอยากมีอีกโปรดเข้าใจแผนการดิฉันให้เขารู้สึกเหนื่อยจะได้ไม่อยากมีอีก เขาอยากมีลูกอีกไงซึ่งฉันไม่ไหวดิฉันมีไม่ไหวดิฉันอยากเที่ยวแล้ว จริงๆเราก็ไม่อยากให้สามีมาสะกิดว่าอย่าเกตจะมีเพิ่มแต่ก็มีหลายคนบอกว่าน้องน่ารักมาก จะมีอีกไปเรื่อยๆคุณคะดิฉันไม่ใช่โรงงานผลิตนะคะคุณอย่าทักเยอะมากเดี๋ยวเขารู้ตัว ให้เขาเลี้ยงไปเลยค่ะอีกอย่างก็อยากจะให้คุณพ่อเป็นตัวอย่างที่ดีในการเลี้ยงลูกด้วยกันจริงๆแล้วคือบุ๋มเลี้ยงตอนกลางคืนเขาเลี้ยงตอนกลางวันก็คือช่วยกันเลี้ยงลูก แต่ว่าชอบนำเสนอภาพคุณพ่อมากกว่า